สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำในบทที่สี่ ฝนตกแดดออก เด็กๆ อ่านตามคุณครูนะคะ ระหว่างอ่านนะคะ ให้เด็กๆชี้ตัวหนังสือตามไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ ฉันชอบสายฝน ร่วงหล่นจากฟ้า ฉันชอบแดดจ้า ฟ้าสวยสดใส ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินไป ฟังเพลงกับฉันไหม มาสิ มาฟัง อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะอ่านนะคะ บทอาขยานฝนตกแดดออกนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ต่อไปนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ ค่ะ อันนี้เป็นบทอาขยานบทหลักนะคะ อ่า คนแต่งก็คือคุณฐาปณีนาครทรรพนะคะ เป็นคนแต่งนะคะ บทอาขยานบทนี้ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านกันต่อเลยนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินมา ฟ้าใสแดดจ้า ต้นหญ้าเอนไหว ร้องรำทำเพลง ครื้นเครงหัวใจ เธอชอบบ้างไหม มาสิมาร้องเพลง อ่าต่อไปนะคะ ชวนคิด อ่านเขียน เรียน ร้อง เล่นนะคะ อ่ามาฝึกอ่านกันค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ นกกระจอกบินมา นกกระจอกบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป อ่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนคำใหม่นะคะอ่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนคำใหม่ดูนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะลองเปลี่ยนคำเป็นนกแก้วดูนะคะ เด็กๆอ่านตามนะคะ นกแก้วบินมา นกแก้วบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป อ่านะคะ หรือนักเรียนอาจจะเปลี่ยนเป็นนกอื่นๆนะคะอ่าสมมติเปลี่ยนเป็นนกขมิ้นนะคะอ่าเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบนะคะ นกขมิ้นบินมา นกขมิ้นบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป รู้จักนกอะไรอีกบ้างช่วยกันบอกมา อ่าในบทนี้นะคะเด็กๆสามารถเปลี่ยนชื่อนกนะคะที่เด็กๆรู้จักได้เลยนะคะแล้วก็ ลองอ่านดูนะคะ ต่อไปค่ะมาฝึกอ่านเพิ่มเติมนะคะ แมวเดินมา หมาวิ่งไป แมวเดินไว หมาย้อนกลับมา ลองเปลี่ยนคำใหม่แล้วลองทำท่าอ่าเด็กๆลองเปลี่ยนคำใหม่ดูนะคะ อ่าในบทนี้เดี๋ยวครูจะลองนะคะเปลี่ยนเป็นอะไรดีคะเด็กๆเปลี่ยนเป็นม้ากับวัวนะคะลองเปลี่ยนเป็นม้ากับวัวนะคะ อ่าเริ่มเลยนะคะ วัวเดินมา ม้าวิ่งไป ม้าเดินไว วัวย้อนกลับมา อ้าว หรือเด็กๆจะลองเปลี่ยนเป็นช้างกับลิงก็ได้นะคะ ลองเปลี่ยนคำใหม่ดูนะคะ อ้าว สมมุติเปลี่ยนเป็นช้างกับลิงนะคะ อ่ะ ลองอ่านตามคุณครูนะคะ ช้างเดินมา วิ่ง เออ ขอโทษค่ะ ลิงวิ่งไป ช้างเดินไว ลิงย้อนกลับมา ต่อไปนะคะ มาเรียนเสียงฝน มาร้องเพลงด้วยกัน เดี๋ยววันนี้เรามาอ่านเพลงนะคะ เพลง ฉันรักสายฝน เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ เวลาอ่านเอามือชี้ไปด้วยนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เพลง ฉันรักสายฝน ซาซาสู้สู้ สู้สู้ซาซา สู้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  เสียงฝนตกหนัก ฉันรักสายฝน ต่อไปนะคะ ลองเรียนเสียงอื่นๆ เด็กๆ ลองเรียนเสียงอื่นๆดูนะคะ เริ่มจากเสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้องยังไงคะเด็กๆ เด็กๆ ลองทำเสียงดูนะคะ ต่อไปค่ะ เสียงลมพัด เสียงน้ำไหล เสียงรถไฟแล่น เสียงไก่ขัน เสียงกบร้อง เสียงช้างร้อง เรียนเสียงอะไรอีกก็ได้นะคะ อันนี้เด็กๆจะลองทำเสียงอะไรอีกก็ได้นะคะ เด็กๆลองเรียนเสียงดูนะคะ และอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ